ปู่ฤาษีผู้ชนนาคราชกับแนวทางลาวพัฒนาและกฮานอย จันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า ปู่ให้เด่น สี่หกสอง เป็นเพียงแค่แนวทางครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ
ธานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร หายาโอตปะองนาไพทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา หายาพหุสัจเจ้านาคาทรงเสด็จลงมาชมพู่เจ้านาโค หายาจากขวุธองนาโควรกายใหญ่โตสีแสทรงงามหายาปัญญาเตชะทรงนามวรกายเหลื่อมงามเข้าพองนาคา ทั้งเจ็ดพระองค์ทรงเสด็จยาตราปกปักรักษาพระอุรังคธาตุงเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยบัดได้มาฮอดบันสวรรค์โลกโลกาเฝ้ารักษาถือไว้ให้เงินมันหลายพัน